สวัสดีนักเรียนชั้นป .5 ทุกคนนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในหัวข้อการคูณทศนิยมกับทศนิยมค่ะ ซึ่งวิธีการคูณทศนิยมจะทำได้อย่างไร เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ การคูณทศนิยมกับทศนิยมมีขั้นตอนการทำดังนี้นะคะ 1 คือการคูณให้นักเรียนตั้งคูณเหมือนการคูณจำนวนนับทั่วไปเลยนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ เมื่อนักเรียนได้ผลคูณมาเรียบร้อยแล้ว เราจะเติมตำแหน่งทศนิยม โดยนักเรียนจะต้องสังเกตดังนี้นะคะ 1. หากโจทย์เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่ง คูณกับทศนิยม 1 ตำแหน่ง ผลคูณของนักเรียนจะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะคะ แต่หากโจทย์เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง คูณกับ 1 ตำแหน่ง หรือ 1 ตำแหน่งคูณกับ 2 ตำแหน่ง ผลคูณที่ได้นะคะคำตอบของนักเรียนจะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองนะคะเดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดที่ 2.8 หน้าที่ 77 นะคะมาดูข้อที่ 1 เดี๋ยวคุณครูจะทำเป็นตัวอย่างให้กับนักเรียนนะคะ 0.9 คูณ 1.2 เหมือนเดิมค่ะ เราจะดูให้เป็นจำนวนนับทั่วไปไม่มีทศนิยมนะคะ ซึ่งเราก็จะหาผลคูณนั่นก็คือนำ 12 คูณกับ 9 นั่นเองนะคะ 12 9 เป็น 108 นะคะ แล้วนี่ค่ะ เราก็จะทำการตั้งคูณแบบนี้ 12 คูณกับ 9 12 9 เป็น 108 แล้วนักเรียนย้อนกลับมาดูค่ะ กลับมาดูที่โจทย์ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่ง 1 กับ 1 บวกกันก็เป็น 2 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่ง นั่นก็คือ 1.08 นั่นเองค่ะ มาดูต่อในข้อที่ 2 นะคะ 7.5 คูณ 0.8 ข้อนี้เหมือนกันนะคะ วิธีทำให้นักเรียนตั้งคูณเหมือนจำนวนนับทั่วไปเลยนะคะ นักเรียนนำ 75 คูณกับ 8 นะคะ ซึ่งคูณกันจะได้เท่ากับ 600 นักเรียนเหมือนเดิมค่ะ ย้อนไปดูที่โจทย์กำหนดค่ะ เป็นทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบที่ได้ของเราจะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนั่นเอง เยี่ยมมากค่ะ นักเรียนก็เดินหน้ามา 2 ครั้ง 1 2 ตุ๊บใส่จุดทศนิยมลงไปนะคะคำตอบของข้อนี้ก็คือ 6.00 นั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะมาดูข้อที่ 3 กันค่ะ 6.13 คูณ 0.4 นะคะ เหมือนเดิมให้นักเรียน หาคำตอบโดยวิธีการตั้งคูณ นักเรียนก็ เขียน 613 คูณกับ 4 นะคะ เมื่อนักเรียนหาคำตอบได้เรียบร้อย ย้อนขึ้นไปค่ะ ย้อนไปดูที่โจทย์ค่ะ เป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบที่นักเรียนได้จะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนะคะ อย่าลืมว่าคำตอบของเราจะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งค่ะ ต่อไปมาดูที่ข้อที่ 4 ค่ะ 2.5 คูณ 9.05 นะคะ ข้อนี้นะคะเหมือนเดิมค่ะ ดูให้เป็นจำนวนนับทั่วไปนะคะ ก็คือ 905 นะคะจำนวนนี้ก็คือ 25 นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันนะคะ คุณครูก็เอา 905 ตั้งคูณกับ 25 เลยนะคะนำ5 ในหลักหน่วยคูณกับ 905 นะคะ จะได้ผลลัพธ์ในบรรทัดนี้นะคะ ต่อไป นำ2ที่อยู่ในหลัก 10 นะคะ คูณกับ 905 เช่นกันค่ะ ก็จะได้ผลลัพธ์ในบรรทัดนี้นะคะ จากนั้นนำ ผลลัพธ์ทั้ง2บรรทัดนี้มาบวกกันค่ะ ซึ่งก็จะได้ 22,625 นะคะ แต่นั่นยังไม่ใช่คำตอบ เราต้องย้อนไปดูที่โจทย์นะคะ ทศนิยม 1 ตำแหน่งคูณกับ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นคำตอบที่ได้จะต้องเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่งคะ จะต้องเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นเองนะคะ ดังนั้นนักเรียนก็มาเดินหน้า 3 ครั้ง 1 2 3 นักเรียนใส่จุดทศนิยมไว้ตรงนี้นะคะ ดังนั้นคำตอบของเราจะเป็นทศนิยม 3 ตำแหน่งนั่นก็คือ 22.65 นั่นเองค่ะ มาดูที่ข้อ 5 และข้อที่ 6 นะคะ นักเรียนคะทำเหมือนเดิมเลยนะคะ ให้นักเรียนตั้งคูณเพื่อหาคำตอบค่ะ แล้วย้อนมาดูที่โจทย์ค่ะ ทศนิยม 2 ตำแหน่งกับ 1 ตำแหน่ง อันนี้ก็ 1 ตำแหน่งกับ 2 ตำแหน่ง ดังนั้นทั้ง 2 ข้อนี้ ผลคูณจะต้องเป็น ทศนิยมกี่ตำแหน่งคะนักเรียน 3 ตำแหน่งนั่นเองนะคะสำหรับวันนี้คุณครูฝาก ให้กับนักเรียนไว้ 6 ข้อนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปฝึกฝนทำด้วยตนเองนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ